สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านครับ เกิดเรื่องอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กพาน้องโตเกียวนะครับมาเล่นนำอยู่คาเฟ่ครับทุกท่านครับ แล้วก็มานอนในส่วนของบ้านบอสบิ๊กพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ได้เห็นคลิปนะครับ ที่บอสบิ๊กลงนะครับ ที่อาบน้ำให้ลูกนะครับ เล่นกับลูก มีความสุขนะครับ เยอะแยะมากมายหลายคลิปครับทุกท่านครับ FC นะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้าไปชื่นชม เข้าไปเบิ่งนะครับว่าน้องเนี่ยน่ารักมากเลย น้องโตเกียวน่ารักสุดๆนะครับ เวลาอยู่กับพ่อน้องรู้สึกมีความสุขมากๆเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้าไปชื่นชมนะครับ แต่ว่าก็มีบางคนบางท่านครับพี่น้องนะครับ ติงในส่วนของ FC นะครับ ฝั่งของแม่แพรวนะครับ บางคนนะครับก็เม้มแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าแม่ก็เลี้ยงลูกดี เยี่ยม สอนให้ลูกกล้าแสดงออกทั้งสองคน ซึ่งจะเลี้ยงแบบคุณหนูก็ได้ แต่นางอยากให้ลูกกล้าเข้าหาคนหมู่มาก แต่นางไม่อวย ก็คือแม่แพรวนะครับ บอกว่าแม่แพรวไม่อวยนะครับ ไม่อวดว่าเลี้ยงยังไง เวลาจะพิสูจน์เองว่านางทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ซั่นพี่น้องนะครับ หลังจากมีคนมาพิมพ์แซะแบบซี่นะครับ พี่น้อง บอสบิ๊กก็สวนกลับทันทีนะครับ บอสบิ๊กก็พิมพ์ว่าสาระแนค่ะนะครับ แล้วก็เราก็เม้มอีกว่า แล้วฉันไปพาดพิงใครเมื่อไหร่คะ สาระแนนะครับ บอสบิ๊กก็บอกแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีคนมาเม้มแบบซี่นะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ฟาดหงายท้องแผ่นแล่นเลยทุกท่านครับ เกิดหยังขึ้นครับ อันที่จริงเนี่ยบอสบิ๊กก็ลงคลิปลงโพสต์ในส่วนของลูกนะครับ พี่น้องนะครับ ลาวก็บ่ได้ไปพาดพิงถึงแม่แพรว หรือว่าพาดพิงถึงผู้ใดครับพี่น้องนะครับ อยู่ดีๆก็มี FC นะครับ เข้ามาบอกว่าแม่เนี่ยเลี้ยงลูกดีอะไรประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กลาวก็เลยฟาดกลับแบบซี่ครับทุกท่านครับ ป๊าดเกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ เพราะล่าสุดเพจสบายดีเพิ่นก็เอามาลงไว้แบบซี่นะครับ แล้วก็บอกว่าอวยผิดที่สมควรโดนด่าค่ะ ซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เพจสบายดีเพิ่นเอามาลงนะครับ ก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าคนนี้มีบุญจริงๆ ถูกบอสบิ๊กด่าซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เล่นกับใครไม่เล่น สะใจยิ่งนัก ควรด่าหนัก ควรด่าหนักกว่านี้ ซั่นพี่น้องนะครับ ประทานโทษนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าจุกๆ ไปเลยดินะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าอย่าจื่อ ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอยู่ดีบ่ว่าดีเนาะนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าจื่อบ่นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสาระแนอีหลีวะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอีนี่ซวยจริงๆ นะครับ นั่นล่ะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ลาวก็อยู่ของลูกลาวดีๆ แต่มีคนไปแซะแบบซี้นะครับ บอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นรู้สึกจั่งใด เพิ่นก็พิมพ์ฟาดแบบซั่นเลยพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เกิดหยังขึ้นครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ